สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการ วรกชน WinRockeR Channel นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วง หัดเชรีวิวนั่นเองนะครับผมตามที่เราบอกกันนะครับเรามาทำตามสัญญานะครับเราขอเวลาไม่นานแน่นอน วันนี้นะครับเราจะมาบอก setup ทั้งหมดเลยนะครับในบอร์ดนี้ว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะเข้าเรื่อง setup นะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับเราจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ Waterborne Thailand แล้วก็ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับที่ส่งของมาให้ใช้แล้วผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็ Surf Skate Bangkok นะครับผมเป็นร้านที่ผมซื้อหลายอย่างมากเลยนะครับนี่วันนี้ครับส่ง Skate ทู มาให้นะครับตัวเปลี่ยนลูกปืนก่อนเข้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาแกะกล่องนี้ก่อนเพราะว่ายังไม่เคยใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับ Skate ทู ตัว Silver ตัวนี้นะครับก็ข้อดีนะครับก็คือเราสามารถกรอกแกะได้นะครับก็คือเราวางแบบนี้นะครับแล้วเราก็ล็อกแล้วเราก็หมุนรัวๆได้นะครับผมมีตัวล็อกนะครับทั้งเข้าทั้งออกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขันล้อขันน็อต kingpin อะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ดีมากเลยผมน่าจะใช้เป็นประจำหลังจากนี้เลยนะครับเรามาพูดถึงตัว truck กันก่อนนะครับผมใช้เป็น Waterborne Thailand Waterborne ธรรมดานั่นแหละนะครับทั้งอะแดปเตอร์ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งหลังสาเหตุที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เลยเพราะว่าเรายังคงความเป็น street ได้อยู่นะครับแล้วก็เราสามารถ curve ได้เหมือนตอนที่เราเล่น surf ได้เลยนะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับมีของปลอมเยอะมากเลยนะครับสำหรับ Waterborne เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมเปิดกล่องมานะครับเราก็จะได้สติกเกอร์สองอันแบบนี้นะครับสำหรับตัวไอ้ครีบฉลามตัวนี้นะครับสองอันโลโก้ Waterborne สีดำนะครับสองแผ่นใหญ่มีน็อตมาให้นะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุดนะครับผมแล้วก็ตัวพระเอกเราครับอะแดปเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเป็นแบบนี้ตัว Waterborne นะครับไม่ใช่สปริงข้างในจะมีลูกยางอันใหญ่ๆอยู่นะครับข้างในความแข็งแรงก็ทนทานนะครับแน่นอนตัวนี้นะครับเราก็เอามานะครับใส่กับตัว truck street เราข้างบนนี้นะครับแล้วเราก็ขัน kingpin ออกนิดนึงเราก็สามารถเล่นได้เลยอันนี้คือสำหรับตัวอะแดปเตอร์ข้างหน้านะครับแล้วก็อะแดปเตอร์ข้างหลังนะครับนี่จะเป็นแบบนี้ตัวน็อตตรงนี้นะครับจะมีสี่รูหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็เอาตัว truck street นะครับใส่ตรงนี้ได้เลยนี่คือสิ่งที่ผมเลือกใช้ตลอดนะครับแล้วก็ว่าจะใช้น่าจะตลอดไปเลยนะครับเพราะว่าไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนเลยเพราะว่าค่อนข้างชอบใน Waterborne อยู่แล้วนะครับ Waterborne นะครับราคา สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับผมมาตัวต่อไปนะครับคือ truck สเก็ตนะครับผมใช้เป็น truck Independent Titanium นะครับความกว้างนะครับเดี๋ยวเรามาวัดกันว่าเท่าไหร่วัดตัวน็อตนะครับตั้งแต่ตัวน็อตเลยจนถึงน็อตอีกตัวนะครับ เก้าจุดห้า ถ้าเป็นนิ้วนะครับ เก้าจุดห้า แต่ที่ตอนที่ผมซื้อมานะครับเป็นหนึ่งหกเก้านะครับความกว้างเดี๋ยวผมจะวัดทั้งสองตำแหน่งนะครับคือน็อตข้างล่างที่ยึดตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็น็อตที่ยึด truck กับอะแดปเตอร์ว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับเราจะวัดจากตัวน็อตตัวในตรงนี้นะครับมาถึงน็อตตัวนอกตรงนี้ และน็อตตัวนี้มาถึงตัวนี้เริ่มจากตัวอะแดปเตอร์ก่อนจากน็อตอะแดปเตอร์นะครับถึงอีกฝั่งหนึ่งคือสิบเจ็ดนิ้วนะครับและน็อตตัว truck น็อตตรงนี้ถึงน็อตตัวนี้สิบหกนิ้วนะครับระยะ wheelbase และเดี๋ยวผมวัดตรงนี้ให้นะครับก็คือแกน truck ถึงแกน truck อีกฝั่งนะครับเก้าครับสิบเก้านิ้วน็อตแกน truck ต่อแกน truck นะครับสิบเก้านิ้ว wheelbase ระหว่าง truck กับ truck สิบหกนิ้วนะครับและอะแดปเตอร์ครับถึงอะแดปเตอร์ wheelbase คือสิบเจ็ดครับ ประมาณนี้ข้างในนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วผมก็มา custom อีกทีนึงก็คือฉีดสีสเปรย์นะครับใส่ตัว truck ส่วนที่เห็นเป็นรอยแบบนี้นะครับคือเอาไปกระโดดไกลเหล็กอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะมีรอยตามปกติตามการใช้งานนะครับตัว truck นี้นะครับผมซื้อมา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับตัว truck นี้นะครับแล้วก็แบริ่งตัวกลางครับที่แรกมาเนี่ยจะเป็นลูกยางสีเหลืองทั้งสองอันเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันย้วยไปนิดนึงนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น bushing Independent นะครับสีแดงขนาดกลางๆนะครับเพราะถ้าแข็งก็น่าจะเป็นสีดำมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ที่เราใช้สีแดงเพราะเราชอบนี่ผมก็ใช้เป็นลูกยางสีแดงของ Independent เหมือนกันนะครับผมราคาประมาณห้าร้อยบาทหรือสี่ร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับห้าร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะครับล้อนะครับผมใช้เป็นอเลงกระตองนะครับอลองกระแตงนี่เป็นข้างหลังสีเหลืองนะครับผมความแข็ง แปดสิบหก เอ นะครับความใหญ่ หกสิบห้า หกสิบห้า ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับความแข็งข้างหลังน่าจะ แปดสิบหก หรือ แปดสิบเจ็ด ประมาณนั้นครับส่วนข้างหน้าก็จะอ่อนกว่านะครับเป็น แปดสิบสี่ หรือ แปดสิบสาม ประมาณนั้นนะครับผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ ขอโทษ แต่ล้อนี้นะครับผมซื้อมาจากเอ่อ Surf Skate Bangkok อีกแล้วนะครับนี่เจ้าเดียวกันนะครับใครสนใจล้อก็สามารถทักไปติดต่อได้เลยนะครับล้อผมซื้อมาในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาปัจจุบันตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ผมซื้อมาราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ ใช้อายุการใช้งานก็ค่อนข้างพอสมควรครับลายก็ออกไปบ้างนะครับตามการ snap นี่แล้วก็ตัวต่อไปนะครับเป็นลูกปืนนะครับ bearing นะครับ bearing ใช้เป็น Bone Switch Ceramic นะครับตัวที่เพิ่งรีวิวไปล่าสุดเลยนะครับราคาก็เป็นราคากลางแล้วกันเนาะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้ถามว่าทำไมถึงเลือกใช้แบริ่งราคาขนาดนี้นะครับด้วยความลื่นของมันนะครับผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยในการเตะครั้งหนึ่งนะครับไถครั้งหนึ่งเนี่ยเราไถกับลูกปืนธรรมดาสักประมาณ สองสาม รอบเลยประมาณนั้นนะครับส่วนถ้าเป็นการปั๊มนะครับก็ปั๊มทีเดียวเหมือนปั๊มสี่ทีเลยนะครับค่อนข้างที่จะเราเก็บแรงไว้เล่นท่าได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ลื่นกว่าด้วยลื่นกว่ามากเลยครับใช้คำว่ามากๆเลยตัวต่อไปก็เป็นเรียวกาดนะครับเรียวกาดอันนี้ก็เป็นกระโดดกายนะครับกระโดด board slide แต่ผมยังไม่ได้ board slide นะครับเพราะว่ากลัวตรงกลางมันถลอกตัวนี้ก็ได้มาในราคาประมาณหกร้อยบาทนะครับอันต่อไปนะครับก่อนที่เราจะหงายบอร์ดนะครับก็คือเขียงเขียงผมเองตัดเองนะครับคลิปเพิ่งลงไปนะครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมาใครยังไม่ได้ดูคลิปตัดเขียงนะครับไปดูนะครับเรียกขอกันมาเยอะมากก็มีคลิปลงเรียบร้อยแล้วนะครับเขียงเบ็ดเสร็จก็สองร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่าทำเองอันต่อไปนะครับส่วนของข้างบนนะครับเดี๋ยวเราพูดถึงระยะ wheelbase ที่หลังแล้วกันนะครับ grip tape นะครับใช้เป็น grip tape ของม็อบนะครับผมซื้อมาแล้วก็นั่งตักแปะเองทีละชิ้นมันก็จะมีความสวยมากขึ้นแล้วก็ตามที่แบบเราชอบเลยนะครับผมตอนนั้นคือไอ้ inspiration มาจากอินเดียนแดงครับค่อนข้างชอบแบบอะไรแบบนี้นะครับก็เลยตัดเป็นแบบนี้ตัวน็อตใช้เป็นน็อตสีม่วงนะครับใช่ไทเทนะครับสำหรับตัวนี้แผ่นนะครับผมแผ่นความกว้างสิบนะครับความยาว สามสิบ สิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ เป็นแผ่นของ Vision นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ส่วน nose ครับ ส่วน tail ครับ จะมี curve ประมาณนี้นะครับ ส่วนของการนู่นนี่นั่นขึ้นนะครับ ความยาวก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่ เป็นบอร์ดทรง old school นะครับ สามารถเตะ trick ได้นะครับ แต่พออยู่บน surf ก็จะเตะ trick ค่อนข้างยากนะครับ ราคาม็อบผมซื้อมา สอง แผ่นนะครับ ก็แผ่นละ สามร้อยก็ตกที่ หกร้อย บาทนะครับสำหรับ grip tape แล้วก็ตัวแผ่นนี้นะครับผมได้มาตอนนั้นประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ได้ตัวบอร์ดนี้มา หกพันห้าร้อย จำราคาไม่ได้ใกล้เคียงเท่าไหร่นะครับ แต่ประมาณประมาณนี้นะครับ หกพันห้าร้อย นะครับสำหรับตัวแผ่น grip tape หกร้อย แล้วก็ rear guard หกร้อย แล้วก็ tail guard สองร้อยห้าสิบ ไปอะแดปเตอร์ สี่พันสี่ร้อย truck Independent Titanium สามพันห้าร้อย ล้อ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ลูกปืนอีก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ เรื่องความลื่นของลูกปืน หรือว่าเวลาผมล้างอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะใช้เป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ครับ ล้างง่ายครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ แนะนำ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับวัตบอร์ดอันนี้คือสาย surf รู้กันครับ สาย custom รู้กัน อันนี้มัน very good อยู่แล้วคุณผู้ชม ประมาณนี้ครับ เอาบอกสติกเกอร์ได้ไหมว่าเราแปะอะไรบ้าง อ่ะ เอาสติกเกอร์ด้วยก็ได้นะครับ ข้างหน้านะครับเป็นสติกเกอร์ welcome นะครับ ส่วน nose แต่อันนี้มันผมจับบ่อยนะครับ เลยค่อนข้างที่จะจางแล้วนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ครับ first ตรงนี้เขียนคำว่า first ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนเขียนว่าบัตรเป็น first บัตรคิวแรกนะครับ แล้วก็ที่ต่อมาก็คือ ไนน์ไฟว์ ครับ ร้านเสื้อนะครับ ไนน์ไฟว์ เห็นไหมในกล้องนี้ ไนน์ไฟว์ นะครับ แล้วก็โลโก้หัดใช้เอวนะครับ รายการของเราเอง โลโก้ก็อยู่ข้างหลังนี้นี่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 แล้วก็นี่ใครอยากได้สติกเกอร์เจอกันขอได้นะครับ เดี๋ยวน่ากำลังคิดอยู่นะครับว่าทำ on tour กันที่ไหนดี คุณผู้ชมอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกันนะครับ อยากไปหลายที่มากแต่โควิด นี่อันต่อไปเป็น cover ครับโลโก้ cover ก็ซื้อของ cover มาในราคา หกเจ็ดร้อย ก็ซื้อจากร้าน Surf Skate Bangkok เหมือนกันนะครับผมการันตีของดีแน่นอน อันนี้ผมบอกให้ แล้วก็อันต่อไปครับผมเป็นสติกเกอร์ Welcome นะครับ เป็นบอร์ด Welcome ผมว่างานกราฟฟิตี้เขาสวยมากเลยนะ งานบนบอร์ดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ artist เขาค่อนข้างเท่ ผมก็เลยชอบโลโก้เขามาก แล้วก็มาแปะ สอง อัน สอง อันแล้วนะ แล้วก็มีสติกเกอร์สไลด์ครับ นี่สติกเกอร์สไลด์สองอันนะครับสองข้างแต่ข้างนี้ค่อนข้างจางแล้วนะครับ ต่อไปครับผมเป็น Custom Studio Thailand นะครับ อันต่อไปก็เป็น cover เหมือนเดิมนะครับ ซื้อจากร้าน Surf Skate Bangkok นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Bone Switch นะครับ ติดตั้งแต่ตอนคลิปรีวิวลูกปืนเลยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ล้มไม่เลิกนะครับของเฮโจนี่ตรงนี้อยู่ตรงมุมของล้อ มีคณะลูกเจี๊ยบจันทบุรี ตรงนี้นะครับ แปะไว้สีดำ Van off the wall ตรงนี้ Nike เอส บี แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ ดี ไอ นะครับ ชื่อผมเองนี่ตรงนี้ใครอยากได้ก็ตัวนี้หายากครับจะหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันสุดท้าย Lux Skate Shop นะครับ อันนี้คือร้านน่ารักครับพี่จูน อันนี้สนิทกันเคสติกเกอร์ก็ประมาณนี้ ส่วนลายบอร์ดก็สวยมาก ผมค่อนข้างชอบสีแบบจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับ wakeboard มีประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ใครที่สงสัยนะครับว่าผมใช้อะไรอยู่ คลิปนี้ก็น่าจะตอบหมดแล้วนะครับผมประมาณนี้
พี่ไอครับพี่ไอครับบอร์ดนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ครับ บอร์ดนี้ใช้มากี่ปีแล้ว บอร์ดนี้ใช้มาโดยประมาณ สาม เดือนถึง สี่ เดือนครับ ประมาณนี้ไม่นานมากเท่าไหร่ เพราะว่าผมเพิ่งมาเล่น surf ได้ประมาณ สี่ เดือนครับ โดยประมาณเฉลี่ยนะ สี่ เดือน ส่วนสเก็ตอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง
อ่ามีคนถามครับ
เฮ้ย ใครถาม
ทำไมพี่ไอซ์เล่นบอร์ดเก่งจังครับ
โอ้โห
ทำไมมันเหมือนเล่นมาหลายปีแล้วครับผม
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ การที่เราจะเล่นเก่งนะครับ อย่างแรกเลย คุณต้องติดตามหัดใช้เอวนั่นเอง ถ้าคุณติดตามหัดใช้เอวยังไงคุณจะมี trick มากมาย การเล่นของคุณจะสนุกมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามหัดใช้เอวไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีท่าเจ๋งๆมาสอนเพิ่ม ในอนาคตมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ท่าที่ผมอยากสอน แล้วก็มีวินัยในการซ้อมนะครับ การเล่นสเก็ตยิ่งคุณมีวินัยมากเท่าไหร่นะครับ คุณยิ่งซ้อมมากขึ้น คุณอยากเก่งมากขึ้น คุณก็จะเท่ในสิ่งที่คุณต้องการ แน่นอน ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้ท่าอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ แล้วก็ Surf Skate Bangkok นะครับ มีของเจ๋งๆมาให้เล่น ใครสนใจล้อนะครับ แบบของผมนะครับ ก็ติดต่อ Surf Skate Bangkok นะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ Sponsor หลักของคลิปนี้ของเรานะครับผม Waterborne Thailand นะครับ ใครที่อยากใช้ตัวอะแดปเตอร์คู่กับ truck street นะครับ หรือว่าใครที่เล่น street อยู่แล้วอยากลองมาเล่น surf นะครับ ก็ Waterborne Thailand นะครับ ตอบโจทย์ระวังของปลอมก็ด้วยนะครับ ช่วงนี้ของปลอมระบาดเยอะมากเลยนะครับ ก็ให้สั่งกับเพจ Waterborne Thailand ได้เลยนะครับ มีประกันด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ Waterborne Thailand แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้ก็เท่แบบผมเลย รับประกัน เจอกันนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ทำอะไร อยากให้ทำอะไรอีก คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ WinRockeR Channel ด้วยนะครับ กับรายการหัดใช้เอวนั่นเองนะครับผม ไว้เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะครับผม See you soon peace.